สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Atxiz Channel ครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุรถเหล็ก Majorette นะครับ ซึ่งทางกลุ่มนักสะสมรถเหล็กในโซเชียลมีเดีย Facebook นะครับ 16 กลุ่ม จัดส่งรถมาให้ทางช่อง Atxiz Channel จัดการแข่งขันรถเหล็ก Majorette แชมเปี้ยนกรุ๊ป 16 กลุ่มนะครับ 16 คัน เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่ากลุ่มต่อมานะครับ ส่งรถอะไรมาให้จัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ นี่ครับ กลุ่มนี้ครับ ตัวแทนกลุ่มห้าง Big Majorette ครับ นี่ครับ ห้าง Big Majorette ครับ ห้าง Big Majorette เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าห้างบิ๊กส่งรถอะไรมาครับ เมื่อกี้เจอเกียร์เข้าไปครับ กลุ่มที่แล้วนะครับเป็นเกียร์ครับ Performance สวยเลยทีเดียวครับ ครับ แพ็คมาแบบนี้ครับ นี่ออกมาแล้วครับ ออกมาอย่างดีครับ นี่ครับ คันสีส้มๆครับ โอ้โห รถอะไรครับ ผมว่าเป็นรีโวแน่เลย จริงๆด้วยครับ เป็น Toyota Revo Racing ครับ นี่ครับ Toyota Revo Racing ครับ ของกลุ่มห้าง Big Majorette ครับ สนุกแน่ครับ มีกระบะเข้ามาร่วมวงด้วยครับ งานนี้มีนะครับ มีห้ำหั่นกันในสนามแน่นอนครับ ดูครับ Toyota Revo Racing ครับ คันสีส้มสวยงามเลยทีเดียวครับ ห้างบิ๊กนะครับ กลุ่มนี้ห้าง Big Majorette ครับ ห้าง Big Majorette นี่จะต้องไปอยู่ในกลุ่มของกลุ่ม A นะครับ ห้าง Big Majorette นะห้าง Big Majorette นี่อยู่กลุ่ม A ครับ กลุ่มที่เหลือนี่จะเป็นรถอะไรกันบ้าง ติดตามชมในคลิปต่อไปครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเกมการแข่งขันในครั้งต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ